ไฟมา คุณทำโคดี้เนี่ยสิ่งนี้เนี่ยเป็นอาชีพเลยใช่ไหมครับ
ขอถามอีกคำถามหนึ่งได้ไหมคะ
เอาได้เลย
ไม่ใช่แล้วค่ะเป็นตัวปลอมแล้วค่ะ
โอ้นะฮะก็จริงเนาะ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Coway Wayไหนใช่เลย EP นี้นะครับได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกสนานแน่นอนนะครับถามคุณผู้ชมครับว่าคุณเคยได้ยินอาชีพที่เรียกว่าโคดี้หรือเปล่า พวกเขาเป็นใคร และพวกเขาทำอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้หาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ แต่ตอนนี้แขกรับเชิญของเราพร้อมแล้วครับ เป็นคู่แม่ลูกสุดน่ารัก คุณแม่สาย strong กับคุณน้องสุดน่ารักนะครับ คุณแม่แอร์และน้องนินิวเชิญเลยครับ มาแล้ว สวัสดีครับ โอ้โหไหว้สวยมากๆเลยนะครับ วันนี้คุณแม่แอนนะครับมาในฐานะของผู้ที่ใช้งานจริงของเครื่องกรองน้ำ Coway ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช้มานานแล้วค่ะ นี่ก็เพิ่งจะอัปเกรดมาเป็นรุ่นเกซี่ค่ะ
ว้าว สุดยอดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นจะต้องรู้จักอาชีพที่เรียกว่าโคดี้สิ
รู้จักค่ะ Cody ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ด้านผลิตภัณฑ์ของ Coway อะค่ะ
โหพูดจาฉาฉายขนาดนี้แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ Coway ก็ว่าได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมสนุกๆกัน เพื่อจะรุ้นนะฮะว่าคุณแม่แอนกับน้องนินิวจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ Coway จริงหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเราไปเล่นเกมกันเลยนะครับ กับเกมของเราครับ คุณรู้จักโคดี้ดีแค่ไหน กติกาของเรานะครับ เราจะมีฉากกั้นอยู่นะครับ และเดี๋ยวเราจะมีปริศนาโคดี้เดินเข้ามาอยู่หลังฉาก ทางคุณแม่แอนและน้องนินิวนะครับ จะเห็นอากัปกิริยาผ่านเงาเท่านั้น จะได้ยินเสียงของเขา อาจจะพูดโต้ตอบได้บ้างเล็กน้อย และสุดท้ายต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเขาคือโคดี้จริงหรือเปล่า ถ้าตอบถูกแสดงว่าคุณสองคนเป็นแฟนพันธุ์แท้นะ พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วปริศนาโคดี้ประจำที่เลยครับ
ตื่นเต้น
เอาแล้วเอาแล้ว ไฟมา พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญหันหลังไปเลย มาแล้ว ปริศนาโคดี้ของเรานะครับ ดูจากท่าทางอากัปกิริยาเห็นเงาเต็มที่เลยนะฮะ คุณแม่แอนคิดว่าคนที่อยู่หลังฉากนี้เป็นโคดี้หรือเปล่า
ก็ดูจากชุดแล้วก็การเก็บผมก็คิดว่าน่าจะใช่นะคะ
น่าจะใช่ใช่ไหมครับ คุณแอนและปกติถามดีกว่าเพิ่มเติมนิดนึงโคดี้ที่คุณเจอเนี่ยเวลาเขาเข้ามาให้บริการเนี่ยนะฮะเขาทำอะไรบ้างครับ
ก็โคดี้เขาก็จะมาเปลี่ยนไส้กรองแล้วก็ทำความสะอาดเครื่องกรองน้ำแล้วก็เมื่อถึงตอนที่ครบกำหนดนะคะเขาก็จะเข้ามาเช็คตัวเครื่องค่ะ
โอ้โหฟังแบบนี้แล้วเขาก็ทำอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะก็ดูแลทุกอย่างเลยค่ะที่เกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำค่ะ
โหยหลายสิ่งมากๆนะครับเอางี้ถามต่อนี่คือคุณทำโคดี้เนี่ยสิ่งนี้เนี่ยเป็นอาชีพเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ Cody นะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการดูแลและแนะนำผลิตภัณฑ์ Coway ของคุณ ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอค่ะ โดย Cody นะคะเป็นอาชีพที่มีต้นแบบมาจากประเทศเกาหลี มายาวนานกว่า 20 ปีค่ะ เรานะคะผ่านการฝึกอบรมและการสอบตามระเบียบข้อบังคับอย่างมืออาชีพ โดยในแต่ละครั้งนะคะที่เราเข้าไปเปลี่ยนไส้กรอง จะมีการจับเวลาในการทดสอบเครื่องกรองน้ำในแต่ละรุ่นทุกครั้ง เพื่อให้ได้มาตรฐานตามหลักสากลค่ะ
โอ้โหสุดยอด ข้อมูลอัดแน่นจริงๆคุณผู้ชมครับนี่ถามต่อแล้วกันนะฮะแล้วปกติแล้วเนี่ยคุณจะต้องเข้าไปในบ้านของคุณลูกค้าเนี่ยบ่อยแค่ไหนเวลาไหนเอาเวลานี้คิดว่าว่างก็เข้าไปก็ได้อย่างนี้จริงหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่แล้วค่ะเขาก็จะมาตรงตามเวลานัดอะค่ะถ้าใช่ก็คงเป็นตัวปลอมแล้วค่ะ
อ๋อ โอ้นะฮะก็จริงเนาะไม่ใช่อยู่ๆว่างก็เข้ามาก็ได้ใช่ไหมก็ต้องนัดกันมาตามนัดแล้วปกติถ้านัดแล้วเขามาตรงเวลาไหมฮะ
ตรงมากค่ะ
โอ้โหเป๊ะๆเลยนะถ้าคนที่เป็นโค่ดี้จริงๆต้องเป็นแบบนี้นะฮะสุดยอดจริงๆ
ใช
ที่จริงแล้วเนี่ยทางเรานะคะก็จะเข้าไปทำความสะอาดตัวเครื่องให้ทุกๆ2เดือนค่ะแล้วก็จะเข้าไปเปลี่ยนไส้กรองให้ทุกๆ4เดือนเลยแล้วนอกจากนี้นะคะเราก็ยังแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องให้ด้วยอีกค่ะ
ว้าว
อันนี้ถูกค่ะ
อันนี้ถูกนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเริ่มมาทางจะใช่แล้วนะครับแต่ลุ้นกันต่อนะฮะทางน้องนินิวดีกว่านะครับ
ค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยหนูคิดว่าหนูเจอพี่โคดี้ได้เจอเขาบ่อยๆไหม
ใช่ค่ะ
แล้วหนูชอบอะไรประทับใจอะไรในตัวพี่โคดี้ที่เจอบ้าง
ชอบพี่โคดี้ค่ะ เพราะว่าพี่โคดี้บริการดีใจดีด้วยค่ะ
โอ้โหยิ้มหวานจริงๆอุ้ยดูนั่นดูนั่น
อุ้ย
โอ้โห
เงาเขาทำหัวใจให้ด้วยน่ารักจังเลย
โอ้โห
นะฮะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเข้าใจเลยว่าทำไมถึงชอบนะครับเนี่ย
ว่าขอถามอีกคำถามหนึ่งได้ไหมคะ
เอาได้เลย
โคดี้คะเวลาที่ไปดูแลผลิตภัณฑ์นะคะที่บ้านลูกค้าเนี่ยเอาอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมืออะไรไปด้วยคะ
ก็ต้องมีสิคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
มีสายเหมือนมีเป็นเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง
สาย
เครื่องที่คุณปริศนาโคดี้ถืออยู่นี่คืออะไรครับ
ก็เครื่องนี้นะคะก็คือเครื่อง Care Kit ค่ะ เป็นชุดนวัตกรรมการทำความสะอาดขั้นสูงที่ดูแลผลิตภัณฑ์อย่างมืออาชีพออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับทำความสะอาดภายในเครื่องกรองน้ำ Coway เพื่อสร้างความมั่นใจในการกำจัดเชื้อที่ตกค้างในผลิตภัณฑ์ให้ปราศจากแบคทีเรียและจุลินทรีย์ค่ะส่วนถ้าเป็นภายนอกตัวเครื่องเนี่ยเราก็จะใช้ Hard Kit ในการทำความสะอาดค่ะซึ่งโคดี้นะคะก็จะเข้าไปทำความสะอาดให้ทุกๆ2เดือนแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองให้ทุกๆ4เดือน
ใช่เลยค่ะเครื่องเนี้ยของจริง
เกิดมั่นใจขนาดนี้แล้วถึงเวลาต้องตัดสินใจแล้วนะครับคิดว่าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมครับ
พี่โคดี้ตัวจริงแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นปริศนาของเราครับเชิญเฉลย
เย้ พี่โคดี้ตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริง
ขอขอบคุณนะคะที่วางใจให้เราดูแลเรื่องเครื่องกรองน้ำเราจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ต่อไปเพื่อให้คุณได้น้ำดื่มที่สะอาด ไม่ขาดตอนค่ะ
สุดยอดเลยนะครับแหมแล้วคุณแม่แอนกับน้องนินิวก็สมกับเป็นแฟนพันธุ์แท้ Coway นะ ทำถูกตอบถูกจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นครับเราไม่ได้เป็นแค่เครื่องกรองน้ำธรรมดานะฮะเขาคือผู้เชี่ยวชาญนะครับที่จะดูแลผลิตภัณฑ์ของ Coway ให้คุณได้ดื่มน้ำที่สะอาดอย่างไม่ขาดตอนนั่นเองครับ เอาล่ะ อย่าลืมครับทั้งหมดทั้งปวงนี้นะครับ Coway Way ใหม่ที่ใช่สำหรับทุกคน